อ๋อ
คนมาแล้วแล้วคนมาแล้วพี่
ครับผมได้เลยฮะ
ครับผมแต่เอ้ยอย่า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 เพิ่งพูดครับตอนนี้ผมสัมภาษณ์กันอยู่ครับสัมภาษณ์อยู่ครับแป๊บนึงครับ
โอเคโอเคโอเค
เบอร์สองเงียบๆก่อนได้ไหมครับพอดีว่าเขากำลังสัมภาษณ์งานกันอยู่ครับ
ขยับขยับมาสัมภาษณ์ตรงนี้หน่อยครับโอเค
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ได้ได้โอเคครับ
โอเคครับ
มีคนอยู่เนี่ย
หลังจากที่ผมได้
ครับผม
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยสำหรับใครที่อยากมี ไอ ดี โหดๆ ไอ ดี บวก F ไอ ดี ปักธงต้องดูคลิปนี้ให้จบครับ วันนี้ผมอยู่กับ Easy Ad Shop นะครับผมขั้นตอนแรกเราก็ไปเข้าสู่ระบบก่อนนะครับผมก็คือเราสามารถเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ได้เลยนะครับวิธีเติมเงินเข้าเว็บก็จะมีผ่าน True Wallet นะครับผมก็คือเราก็โอนไปที่เบอร์นี้เลยนะครับผมใส่เบอร์ใส่จำนวนเงินแล้วก็กดโอนไปเลยครับ เมื่อเราโอนเสร็จแล้วก็ใส่เบอร์ที่เราโอนไปนะครับผมจากนั้นก็ใส่จำนวนเงินที่เราโอนตรวจสอบยอดเงินเรียบร้อยครับผมเข้าแล้วง่ายๆเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาสุ่ม ไอ ดี โคตรแรนะครับผมเพื่อลุ้นหา ไอ ดี ปักธงนะครับการสุ่มในแต่ละครั้งก็จะใช้ ห้าสิบ เครดิตนะครับผมซึ่ง ห้าสิบ เครดิตก็คือ ห้าสิบ บาทนั่นแหละไปครับผมไม่ต้องพูดเยอะกล่องแรกนอกจากสุ่ม ไอ ดี ก็ยังมีเพชรให้เราสุ่มไปด้วยนะครับเอาเอาภาพหายอ่ะเฮ้ย สามพัน เพชรโอ้โหสิบห้า เครดิตไม่เป็นไรครับผมไปต่อเลยครับก็ยังถือว่าดีนะครับผมยังได้เครดิตกลับคืนมาโอ้โหมีแรงนรกด้วยปักธงฟึบปักธงปักธง สามพัน บวก F เฮ้ย หนึ่งพัน โอ้โหแม่งไหลยาวโอ้โหร้อยเครดิตแม่งวิ่งไม่หยุดเลยไปต่อฟึบโอ้โหสุ่มไปห้าสิบได้มาหนึ่งร้อยก็ยังถือว่าดีนะเฮ้ยเอ้าเฮ้ยบวก F นี่คือเราได้บวก F แล้วเหรอซึ่งมันจะเป็นรหัสบวก F นะครับผมไม่ใช่โค้ดนะครับออกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยออกง่ายเกินเมื่อเราได้มาแล้วก็แคปหน้าจอเลยนะครับผมแล้วก็ส่งไปที่เพจเลยนะครับว่าเราได้หมวก F เดี๋ยวผมส่งแป๊บนึงซึ่งผมก็ส่งไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็รอทางเพจเขาตอบมานะครับโอเคครับผมทางเพจเขาก็ได้ส่ง ไอ ดี ให้ผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งตอนนี้ทางเพจเขามีโปรโมชั่นนะครับผมถ้าเราสุ่มได้ ไอ ดี ปักธงเขาจะแถม ไอ ดี รหัสหัวบาบันให้ด้วยซึ่งสุ่มได้หนึ่ง ไอ ดี ก็เหมือนได้สอง ไอ ดี นะครับนี่ครับผมมันได้มาเป็นที่เรียบร้อย ไอ ดี บวก F นะครับโอ้โหโคตรเท่สำหรับใครที่อยากสุ่มก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม Easy Ad Shop นะครับผมอย่าลืมไปไปดูคลิปกันต่อ
โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับสุดหล่อเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาลงแรง สี่ วี สี่ นะครับกับแสนดี้กับพี่กายนะครับผมแล้วก็ท่านขมนะครับผมอีวอนลุกนะครับผมนะก็เชิงจะประมาณว่าลงไปแบบลงไปสาม สามคนแล้วไปสุ่มหาอีกคนนึงแล้วก็แบบปล่อยปล่อยให้เขา <laughs> แกล้งมันแกล้งเขาอ่ะมันแกล้งเขาอ่ะมันแกล้งเขาเดี๋ยวเดี๋ยวจะแกล้งไงก็เดี๋ยวจะไปดูกันในคลิปดีกว่านะครับผมว่าจะหาแค่ไหนนะครับก็แกล้งแกล้งคนในแกล้งคนในการสุ่มทีม สี่ วี สี่ นะครับผมในโหมดแรงนะครับนะก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมกันเลยนะครับผมเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ no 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 ห้ามไปเจอกันในเกมเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวรอทั้งผมเข้ามาก่อน โอเคครับผมตอนนี้ก็ผมก็ได้มาแล้วนะครับผมหลังจากที่เขาไปเล่นเกมอะไรมาก็ไม่รู้นะครับแต่ตามตัวยากจัดๆเลยตอนนี้ก็ได้เข้าห้องมาแล้วนะครับผมนะก็เดี๋ยวเปิดไมค์คุยกับเขากัน
สวัสดีครับคุณนิวัฒน์ลุก ผมเอ่อแสนดีนักแข่งเก่าจากทีม อี วอ อี Sport
สวัสดีครับคุณนิวลุกผม นิวแลมโบ้ แชมป์โลกที่ตัวตึงที่สุดในโลกครับ
ที่ว่าวิ่งไปแล้วไปดาวให้เขาชุบหรือเปล่าครับ
ตอนไหนครับตอนไหน
ฉากนี้ผมคุ้นๆนะครับ อย่างที่คุณอีวอลุกว่าเลยนะครับนักแข่งเก่า
ฉากไหนผมขอผมขอ replay ครับฉากไหนครับ
ผมขอผมขอมอบ เอ็ม วี พี ให้กับเดอะคูดครับที่ช็อตที่คิดคู่สองกระบอกลูดสามตัว
อืม
ครับผม
จำได้จำได้ครับผมจำได้แม่นทำดีมากครับเดี๋ยวคุณ
อืม
เดอะคูด
ทำดี
มาก
อืม
จริงๆครับ
ครับ
ก็ว่าเถอะนะครับตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วครับมึงจะเข้าเรื่องตอนไหนมาเดี๋ยวกูจะเข้าเรื่องนะครับ
ตามตัวก็ตามตัวยากลีลาก็ลีลาจัดจัด
แต่ครับตามตัวยากดิโลกทักปุ๊บแค่มาปั๊บเลยมั้งไอ้เหี้ยกูนอนอยู่แล้วครับกูปิดคอมนานแล้วครับกูจะนอนแล้ว
ติดอยู่นั่นแหละ ติด ติดถ้ำอยู่นั่นแหละติดถ้ำอยู่นั่นแหละติดไม่หยุด
เออไปนะ
ก็คือว่าวันนี้นะครับเราเนี่ยนะสามคนจะสุ่มในแรง
ครับผม
ซี วี ซี เนี่ยเพื่อไปเจอผู้โชคร้ายหนึ่งคน
โชคดีโชคดีขอแบบโชคดีดีกว่า
เราเนี่ยทำตัวเป็นไก่จำนวนสามวินให้เขาปล่อยเขาเล่นคนเดียวไปเลยจำนวนสามวิน
เราเป็นไก่อยู่แล้ว
อ่าใช่ครับเราทำตัวเป็นไก่ประมาณสามวินแล้วทีนี้พอขึ้นพอมันฝั่งนู้นขึ้นวินที่สี่ปุ๊บ
เราก็แพ้เลยครับผม
เรา ไม่ใช่เราก็ เลยโอเคไหม
โอเคแล้วก็จริงเลยใช่ไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเบอร์สองฮัลโหลครับสวัสดีครับเปิดไมค์ได้ไหมครับเนี่ยฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ เอ่อเปิดเปิดเปิดไมค์คุยกับผมหน่อยได้ไหมครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับทีเคโดป้าสวัสดี
เออสวัสดี วัด วัดวัดสวัสดีครับเบอร์สองสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับคือผมชื่อแสนดีนักแข่งเก่าอยู่ทีมอีโวตนะครับ
ครับผม
สวัสดี
ผม
ผม
ครับผม
มาเพื่อน
ผมนะครับ
อ่าอ่า
อ่าอ่า
อ่าอ่าดี
เอาสิพูดต่อ
อ่าสวัสดีครับผมแลมโบ้นะครับผมเป็นนักแข่งจากทีม EVOS Esport ครับหรือว่า Phoenix Force ครับ
ครับผมแล้วคนคนต่อไปอะครับ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
แล้วคุณคุณคุณอีโวตลูกอะครับ
กู
ส่วนผมคืออีวอนลูครับ
กูนัวเลย
เป็นนักแข่งในตำนานครับตอนนี้โดนลุมยำยำกระทืบอยู่สามตัวทีมกูไม่มาสักคน ว้าย
เฮ้ยเอ่อคุณนิวัฒน์เอ่อคุณนิวัฒน์แลมโบ้เอ่อได้แชมป์โลกมาใช่ไหมครับเราไปต่อยกับมันดีกว่าเราโชว์เหนือไงเราเหนือชั้น
ครับผม เออเออผมขอสัมภาษณ์ก่อนครับเออหลังจากที่คุณแบบห่างหายในการแข่งไปนานคุณ
ครับผม อ่า ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ก็เออผมก็มาเป็นสตรีมเมอร์แทนนะครับก็
อ๋อ
ยังคิดถึงยังคิดถึงกับการแข่งอยู่ผมว่า
คิดถึงวันวาน
กลับใช่ยังคิดถึงมันมาอยู่ครับผมก็อยากกลับไปแข่งนะ
อ๋อ
มีคนมาแล้ว
อ๋อ
ครับผม
แล้วคนมาแล้วพี่
ครับผมนั่นแหละฮะก็พูดแล้ว
ครับผมแต่เอ้ยอย่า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 เพิ่งพูดครับตอนนี้ผมสัมภาษณ์กันอยู่ครับสัมภาษณ์อยู่ครับแป๊บนึงครับ
โอเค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 ครับ
เบอร์สองเงียบๆก่อนได้ไหมครับพอดีว่าเขากำลังสัมภาษณ์งานกันอยู่ครับ
ขยับขยับมาสัมภาษณ์ตรงนี้หน่อยครับโอเค
อ๋ออ๋อได้ได้ได้ครับได้ได้ได้โอเคครับ
โอเคครับ
มีคน
หลัง
คือคุณคุณ
หลังจากที่ผมได้
คือคุณ ครับผมคือคุณรู้สึกดีใช่ไหมครับตั้งแต่ได้แชมป์
เบอร์สอง
รู้สึก
โลกมาเนี่ย
ผมรู้สึกดีมากๆเลยครับผมนะ
อ๋อครับผม
ก็โอเคครับ
เอ้าคุณเอ้าคุณคุณเอ้าคุณคนยิงคนยิงเนี่ย
เอา มันยิงอะไรวะมันไม่รู้เหรอว่าเราสัมภาษณ์กันอยู่โอ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ไม่รู้หรือว่าเราสัมภาษณ์กันอยู่
ไอ้ตีนี้นี่เนาะสงสัยต้องให้เอาจริงคุณอีวอนลุกครับคุณ
แบบ
ครับผม
หลังจากที่คุณไม่ได้แข่งนานคุณคิดถึงวันๆไหมครับ
ก็ก็มีคิดถึงบ้างครับนิดๆหน่อยๆครับแบบเป็นช่วงอารมณ์ชั่ววูบเงี้ยครับก็
เออ
อ๋อครับ
บางครั้งก็อยากคอมไปแบบไปลงสนามบ้างกับเขา
สุดยอดเลยครับ
ใช่
ผมผมแต่งมาจากไต้หวันครับ
เออคุณเออคุณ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 ประสานครับพอดีครับผมคุยงานอยู่ครับเออผมผม
ผมผม
คุณมาสองคุณไปใส่ไปใส่พวกมันเลยครับไปใส่พวกมันเลยครับพวกผมสัมภาษณ์งานกันแป๊บนึงครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเค
ตอนนี้ผมผมได้ข่าวว่าคุณอีวอนลุกคุณติดถ้ำใช่ไหมครับใช่หรือไม่ครับ
ครับผม ไม่ไม่ไม่ได้ติดครับผมกำลังต้อนวัวเข้าเข้ากลับบ้านครับพอดีเลี้ยงเสร็จ
อ๋ออันนี้มัน ตอนตอนวัว อ๋อ
รู้สึกว่ามันมีวงข่าวอะไรมาไม่รู้เดี๋ยวเราย้ายย้ายย้ายที่งานคุยกันหน่อย
โอเคโอเคโอเค
เอาย้ายที่งานหน่อยดีกว่า
เออ
โอเคครับ
เราเข้ามาปรึกษาปรึกษา
สัมภาษณ์ตรงนี้ไม่ค่อยเป็นงาน
ย้ายที่งานย้ายที่งานย้ายที่งาน
ย้ายที่งานหน่อยดีกว่าเออมามาคุยคุยไหนครับแล้วบอก
เฮ้ย ดีไม่ได้โอ้ ใช่
ตรงไหนครับคุณคุณอีวอนลุกตรงไหนดีครับ
รักแข่ง
เออเพราะว่า
แสนดี
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้เออตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าเออสเปคสเปคอ่ะมานี่ครับมานี่ครับมันอยู่ใกล้ครับอยู่ใกล้เออ
คุย
พี่ครับพี่ครับใช่แสน
อ่ามามา
สสเปค
ดีไหม
สเปคที่คุณชอบคุณชอบเป็นไงครับคุณอีวอนลุก
ก็เอาจริงๆผมก็ชอบแบบขาวสวยแบบแบบตีน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยครับแบบ
ไอ้ โอ้ my god
เบอร์สองครับช่วยช่วยเออช่วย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 ปิดไมค์สักครู่ได้พอดีว่าผมสัมภาษณ์งานอยู่
แต่แบบคนมันชอบ
ขอเจ็บ ขอบคุณนะครับ
ครับแบบ
ขอ
ชอบ
อ๋อเอา
เวลา เออไม่ทราบว่าคุณอีอีวอตแลมโบช่วงนี้เออคุณติดเอี้ยวตัวไอ้เรื่องนี้จริงไหมครับเอี้ยวตัวครับ
การเยี่ยวตัวนะครับผมเยี่ยวเยี่ยวเป็นประจำครับในชีวิตจริงของผมนะครับผมผมเยี่ยวเป็นประจำแบบออกกำลังกาย
คุณได้โยกตัวไปมาไปมาหรือเปล่าแบบโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ครับผมครับผมไอ
ผมไม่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 ผมชอบออกกำลังกายอยู่แล้วครับเอา
เออ ไอผมผมว่าสั่งสอนเขาสักวินไหมสักวินดีกว่าไหมผมว่าสักวินเนาะสั่งสอนเขาสักหน่อย
เอาสักวินนะ โอเคได้ครับผมได้ได้ได้สักวินนะ
สักวิน
เรื่องนี้ต้องถึงโลกแล้วบอก
ต้องให้พวกผมอ่ะอืม
โอ้ได้หนึ่งแล้วครับพี่ได้หนึ่งแล้ว
เอาจริงนะครับ
อืม
โอ้จะมี
ได้หนึ่งครับได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
กูเล่นไม่ถูกเลย โอ้ ใช่เลยโอ้เสียงคีย์บอร์ดก็มา
ผมด้วยครับ
ตีไหมเนี่ยโอ้โห ไอ้กูเจออะไรวะ
เออเป็นตัวสองไปเลยครับเป็นเป็นเป็น
ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่งครับผมดาวหนึ่งครับ
อี
ตายครับตายตายแน่นอนตายด้วยผมแน่นอนโอ้ยไม่โดนครับผม ไม่ไงครับเนี่ย
นั่นนั่นเกิน
ครับแค่นั้นเลยครับ
เป็นไงครับทีหลังนะครับผมผมบอกไว้เลยนะทีหลังอะ
ผมบอกแล้ว
เวลาคนอื่นเขาสัมภาษณ์งานน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เวลาคนอื่นเขาสัมภาษณ์งานนะครับอย่าอย่านี่ครับอย่ายิงครับ
อ่าเบอร์ ใช่ครับผมเบอร์เบอร์ครับเออ
เอ่อ อนาคต
แล้ว
อนาคตคุณคุณคุณแสนดีคุณวางแผนไว้ว่ายังไงบ้างครับ
เราเนี่ยจะมารวมตัวกันเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงดังระดับเอ่อฮอลลีวูดนะครับที่ผม
ฮอลลีวูดเลยนะครับนะ
ฮอลลีวูด
อ๋อ
พี่แผนดี
ครับผม
พี่แผนดีพี่ในเฟซ
เอ้ยเสียงเอ้ยเสียงนกเสียงกาเสียงนกเสียงกา
เฮ้ยเบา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 หน่อยครับเขาสัมภาษณ์งานกันอยู่ครับ
ผมสัมภาษณ์งานอยู่แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับเอ่อไอ้แล้วแล้วคุณเอ่อคุณคุณอีวอลุกคุณวางแผนไว้ยังไงบ้างครับสำหรับอนาคตของคุณเอ่อคุณว่าไง
ก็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 กะว่าตั้งใจครับผมนะจะทำทำงาน
พี่แบบนี้ก็ได้เหรอโอ้ สัมภาษณ์ในเกมเหรอโห
อย่างเลย ไม่แบบแบบ
เชื่อ
เอ๊ะงง
สอง
ย้ายคุยที่งาน
ครับย้ายย้ายตำแหน่งครับย้ายตำแหน่ง
เออ ย้ายตำแหน่งนะครับโอเค
ผมเอ่อ
อ่าคุยเรื่องนี้ดีกว่าปลอดภัย
โอเค โอเคแล้วโอเคแล้วครับ
สำหรับเอ่อสำหรับสำหรับผมนะครับก็อนาคตผมก็แบบไว้แบบ
คุณแชร์ได้แล้ว
อนาคตเป็นไงบ้างครับเนี่ย
เก็บตังค์ครับเก็บตังค์แล้วตั้งใจเรียนครับผมอนาคตผม
คุณบนคุณบน ดักตื้อหรือว่าอะไรครับ
ผมว่าจะไปเรียนด็อกเตอร์ครับผมด็อกเตอร์อะไรพวกนั้นนะเป็นหมอครับเป็นหมอ
ก็
ผมว่าคุณตอนนี้คุณ
ใช่ครับ
RAMBO น่าจะได้เป็นแล้วนะครับ
หมออะไรครับ
ด็อกด็อก
ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ผมอะคือผมจะสัมภาษณ์งานกันดีๆพวกคุณก็มายิง
ใช่
ต้องให้เอาจริงๆกันแล้วไอ้พวกนี้
ต้องเอาจริงต้องหน่อยละ
เหี้ยโอ้ my god เจอคนดังแล้ว
มันต้องมีการ
ไอ้เบอร์สองไอ้เบอร์สองเอ็งฟังนะเอ็งฟังนะเบอร์สองเอ็งรอดูเลย
ทิ้ง
พวกพี่จะสัมภาษณ์งานไม่ได้เลย
ทิ้งของไหม ทิ้งของไหมก็บอกไปเลย
โอ้โห อุ้ยเดี๋ยวหมดแรงจะพูดแล้วอะ
ไปหนึ่ง
มือเลยมือสั่นเลยมือสั่นเลย
ดัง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 
พี่ใจสั่นเลยโอ้เกินพี่ในบ้าน
เก็บนั่งเก็บร้อยสิบ
พี่ในบ้านของคุณ ออกปากขนาดนี้ไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดไง
ฮะปัดหนองไม่ได้ ขอแบบคุยงานนิดๆหน่อยๆไม่ได้เลยจะแบบโอ้โหจะยิงอย่างเดียว
พี่เป็น
เขาจะสัมภาษณ์กันสักหน่อย
เดี๋ยวผมดักการ
พี่
ให้
พี่ใจพี่โบอ้าวยี่ปาระเบิดโดนตัวเอง
ลุมลุมลุมตัวนั้นได้ไหมครับมันมันมีตัวเดียวนะตรงนั้นน่ะลุมลุมได้ไหม
พี่ พี่ขอพูดอะไรหน่อย
อ่าแป๊บนึงพอดีผมสั่งสั่งสอนอยู่ครับต้องลองสั่งสอนหนึ่งนะ
อุ้ยโคตรอยากจะร้องไห้เลย โอ้โหยี่โคตรโหด
ครับ
อยากเล่นอีกอะอยากเล่นด้วยอีกอะ
ฮ่าตอนนี้มันบอกผู้พี่มาสัมภาษณ์งานกันนะอะไรในเกม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราชนะแล้วแบบแบบสัมภาษณ์งานดีๆไม่ชอบไงตี้นั้นน่ะมันต้องแบบแบบให้ใช้กำลังไง
พี่พี่อย่าเพิ่งผมผมยังไม่อยากจบเกมอยากเจอพี่ใหม่เอาอย่าเพิ่ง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 จบพี่อย่าเพิ่งจบ
ไปเลยโถมเลยโถมเลยไปโถมดีกว่าวะ
อ๋อโอเคนะ
อย่าเพิ่งจบ
งั้นโถมเลยดีกว่ามา
เฮ้ยมาโถมดีกว่าวะ
เอ๊ะ
แต่อยู่กับพี่ก่อนอยู่อยู่กับ
ดาวดาวดาวโถมเลยโถมเลย
พี่พี่อย่าเพิ่งจบอยู่กับพี่ก่อนอยู่กับพี่ก่อน
เต็มหัวไปได้
เออพี่ยังอยู่พี่ยังอยู่
เอ๊ะ
ระดับโลกเลยนะผมอะ
มา
โอ้โหฝันอยากเป็นนักแข่งแบบพี่
อ๊บอ๊บ
ดาวหนึ่ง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 ตรงนี้ดาวหนึ่ง เฮ้ยกันดิ ไปซื้อแหลนชุบดิไปซื้อแหลนชุบก่อน
ชุบใคร มาชุบได้ไง นี่ไงเป็นไง
โอ้ย
ไอ้พวกนี้มันไม่รู้ว่าเรา
สัมภาษณ์งานดีๆไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
มึงได้ยินไหมมันว่ามันพูดว่าอะไร
พูดอะไร
มันบอกว่ามันบอกว่าแม่งเอ้ยเล่นมาทั้งชีวิตแม่งเพิ่งได้เจอครั้งแรกกูอยากเจอสักหมื่นหมื่นตาเลยว่ะ
เนี่ยเจอหมื่นตาเลยนะ
เอาเป็นว่าคือผมว่านะผมว่าเออ ผมว่านะเราไว้คุยงานข้างหน้าไหมเพราะว่าตอนนี้มันก็เที่ยงคืนครึ่งแล้วด้วยพรุ่งนี้ผมก็ stream ด้วยนะประเด็นแล้วนะ
ใช่ เดี๋ยวเราแบบมาคุยงานอะไรกันในเกมอย่างที่อย่างที่มันว่าแหละอย่างที่มันว่าเลยถูกเลย
ว่า
มันมันไม่น่าไปคุยงานกันในเกมนะนอกเกมมันก็คุยได้นะครับนะเนี่ย <laughs> โอเค ก็สำหรับใครนะครับผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตาม ช่อง อี วอ Look นะครับผมนะ เดี๋ยวขึ้นให้แล้วก็ช่องพี่กายนะครับช่องพี่กายไม่ต้องติดตามหรอกคนติดตามเยอะแล้ว สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย